ช่วงสุขสร้างได้กับเนสกาแฟเรดครับ สวัสดีครับทุกวันศุกร์นะครับกลับมาพบกับผมในช่วงสุขสร้างได้กับเนสกาแฟเรดครับสำหรับศุกร์นี้นะครับเราจะมาประกาศภาพความสุขประจำเดือนตุลาคมกัน และผู้โชคดีนะครับที่ได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท คือ คุณคอตตันบัตจากจังหวัดนนทบุรีครับ คุณคอตตันบัตได้บรรยายภาพความสุขนี้ว่ารักเราไม่เก่าเลย เห็นภาพนี้นะครับรู้สึกได้ถึงความรักที่คุณตาคุณยายมีให้ต่อกันนะครับ ทั้งสีหน้ารอยยิ้มบอกถึงความสุขความรัก และความเอื้ออาทรที่มีต่อกัน ทางเนสกาแฟเรดครับขอมอบเงินรางวัล 5,000 บาท ให้กับภาพความสุขของคุณคอตตันบัตต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามานะครับไม่ใช่แค่แบ่งปันความสุขให้คนอื่นเท่านั้นนะครับ ภาพความสุขนั้นยังสามารถมอบโชคให้ท่านผู้ชมได้อีกด้วย และภาพไหนนะครับได้รับคัดเลือกให้ชนะเลิศ จะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาททีเดียว ส่งภาพถ่ายความสุขในแบบของคุณเข้ามาได้ที่ www.suksangdai.com เราเปิดรับถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ ผมจะมีภาพความสุขจากจังหวัดไหนมาร่วมแบ่งปันกัน อย่าลืมติดตามให้ได้นะครับ พบกันใหม่ศุกร์หน้าครับในสุขสร้างได้กับเนสกาแฟเรดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ความสุขที่เราสร้างเองเนสกาแฟเรดครับ